ซีนิธไม่โยนลงไปนะครับ ไหนอุ้ยซีนิธพาทุกคนมาดูปลาหน่อยได้ไหมครับ ซีนิธไปจับดูปลาหน่อยได้ไหมครับ ว้าว ปลาสวยงามมากเลยครับทุกคน นั่งลงนั่งลง
มันมีปลาตัวเล็กด้วยมีปลา
ปลาอะไรครับลูก ตรงนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลาครับนะครับ โอ้ปลาสวยมากเลยครับทุกคน เขาจะมีช่องแล้วก็เจาะช่องสำหรับไว้ให้ดูปลาด้วยนะครับ ถ้าใครแวะผ่านมาทางนี้ก็แนะนำให้มา แวะเยี่ยมชมได้นะครับที่ พะเนียด ของช้างอยุธยา หรือจะสนับสนุน ซื้ออาหารให้พี่ช้างก็ได้นะครับ ที่นี่ครับไม่โยนลงไปครับ ไหนไปดูนกแก้วนะครับข้างๆตรงนี้ก็จะมีนกแก้ว ไม่แน่ใจว่านกแก้วพันธุ์อะไร โอ้ตรงนี้ก็จะมีนกด้วยนะครับทุกคน โอ้ เรามาครั้งที่แล้วยังไม่เจอนก โอ้มีหลายตัวเลยนะครับ มีกระต่ายด้วยข้างล่างก็จะเป็นกระต่ายที่นี่เห็นกระต่ายไหมครับ ส่วนข้างล่างก็จะเป็น
ดูนะอาตา
ข้างล่างก็จะเป็นกระต่ายนะครับไหนที่นี่คุยกับนกแก้วได้ไหมครับ
นกแก้วนกแก้ว
ครับที่นี่ระวังคุยกับนกแก้วได้ไหมครับไหน
นกแก้วนก
นี่ นกแก้วมาหาพี่ซินิทแล้ว ว้าว ก็จะมีอีกตู้หนึ่งนะครับทุกคน ตู้นี้ก็จะเป็นนก อะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน ถ้าใครรู้ช่วยบอกทีนะครับว่าอันนี้นกอะไร ว้าวกรงนี้มี2ตัว ซีนิธครับ ซีนิธครับไม่โยนลงไปนะครับ ส่วนคนนี้ชอบรถเข็นอย่างเดียวเลยคนนี้
มันเข็นไม่ได้
ไหนลองเข็นใหม่สิครับเข็นได้ไหม ทำได้ไหมครับนั่นไง มาแล้ว มา ว้าวเก่งเก่ง เอาใหม่ครับ ขึ้นได้ไหมครับ ขึ้นไม่ได้ก็เข็นอย่างเดียวครับ
ขอนั่ง
นั่งไม่ได้รถสำหรับเด็กครับ นี่เลี้ยวได้ไหม ว้าว มาเลยมาเลย มาเลยครับ
ไป